ลูกยางโอริงใส่ยากมากครับ ใส่ยากมาก ทำไงก็ใส่ไม่ได้ครับงัดแงะก็ใส่ไม่ได้ ให้ใช้พลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติก ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วกดลูกยางโอริงตามนะก็จะแสนง่ายนะใส่แสนง่าย ลองดูนะครับ เอาถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติก ครอบแกนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกยางแล้วก็นิ้วกดเข้าฟุบ ง่ายเลยครับ ถ้าในการถอดแหวนก็น่าจะใช้อย่างเดียวกันครับเอาถุงพลาสติก สอดนะครับ หาอะไร แทงพลาสติกเข้าไปในแหวนนะครับ ให้รอบแล้วก็ เสร็จแล้วก็ น่าจะออกง่ายเหมือนกันนะครับ นี่ เข้าง่ายออกง่าย ใช้ถุงพลาสติกช่วยอันนี้ก็ ลูกยางโอริงนะครับ คอเล็กนะครับ แต่ว่ากระบอกมันใหญ่ ทำตั้งนานครับไม่ได้ เอาพลาสติกนะพลาสติกสวมกระบอกก่อนนะครับแล้วก็กดลูกยางเข้าไปนะ ก็แสนง่ายเลยครับ เข้าอย่างง่ายดายครับ